สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา b ีโอเล่ Channel ครับ ก็มีข่าวมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ แม่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับ เผยภาพโฉมหน้าแฟนลูกชายนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่เปิดโฉมหน้าแฟนของเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับ คุณแม่ได้ออกมาเผยรูปภาพนะครับสำหรับครอบครัวที่แสนอบอุ่นนะครับ กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลนะครับ แทบจะในทันทีสำหรับโพสต์ล่าสุดบนInstagramนะครับ ที่มาพร้อมแคปชั่น Love you all ของคุณแม่ไพลินนะครับ คุณแม่พระเอกซุปเปอร์สตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์ที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะโพสต์ดังกล่าว ไม่เพียงแต่จะเผยให้เห็นช่วงเวลาความอบอุ่นของสมาชิกครอบครัว ในเม้นท์สุดพิเศษเท่านั้น แต่ยังเป็นการอวดโฉมแฟนสาวของลูกชาย ให้เราได้ส่องความสวยความน่ารักกันแบบจัดเต็มด้วยครับ โดยแต่ละภาพที่คุณแม่พลอยไพลินนะครับโพสต์นั้นแสดงเห็นถึงความเอ็นดูและความสนิทสนมกับหวานใจของลูกชายนะครับเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นภาพที่ทั้งสองนั่งมองตาพร้อมกับส่งรอยยิ้มหวาน นอกจากนี้แฟนคลับก็เข้ามากดไลค์ให้กับโพสต์ดังกล่าวกันอย่างล้นหลามนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ